ให้ดูงานนิดนึงนะคะ หลังจากที่เราทำการเปลี่ยนนะคะ ชุดไฟ daylight นะคะของ Mercedes-Benz นะคะตัว GLC สภาพขอบโคมนะคะ อยู่เหมือนเดิม ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะพี่ๆไม่มีแตกหักเสียหายให้ดูเลยนะคะ เนี่ยคือเนียนกริบนะคะ
Hey, yo, D J, what up? We got ourselves another.
Yeah, life is like a motherfucking dream. Fill my double cup up with some lean. Yeah, put my dick in your bitch clean. Yeah, rats coming in evergreen.
Yeah, hold up, let me pop my
สวัสดีค่ะ มาพบกับน้องข้าวหอมนะบรรยากาศช่วงเช้าๆนะคะที่ ดี เค สาขากาญจนาภิเษกซอยเก้านะคะ ก็คือวันนี้มาส่งมอบเป็นอีกหนึ่งผลงานนะคะ ก่อนส่งมอบแน่นอนนะคะ น้องข้าวหอมก็จะพาชมนะคะ ก่อนมาและก็ก่อนส่งนะคะ ก็คือจะพามาชมนะคะว่า หลังทำแล้วเนี่ยชุดไฟ daylight จะกลับมาขาวจริงหรือเปล่า และสภาพขอบโคมนะคะ ที่ทำไฟไปจาก ดี เค เนี่ยอยู่เหมือนเดิมจริงหรือเปล่านะคะ ตามที่น้องข้าวหอมโม้จริงหรือเปล่านะคะ วันนี้จะพามาชมเลยมาพี่ตูน ให้ดูงานนิดนึงนะคะ หลังจากที่เราทำการเปลี่ยนนะคะ ชุดไฟ daylight นะคะของ Mercedes-Benz นะคะตัว GLC นะคะหรือจะเป็น Mercedes-Benz W สองห้าสาม นะคะ ที่แบบว่าปัญหาโรคประจำตัวของน้องนะคะ ก็คือชุดไฟ daylight เหลืองนะคะ แต่ตอนนี้ก็คือเราทำการเปลี่ยนชุดเส้นนำแสงเรียบร้อย กลับมาสวยมาใสแบบเหมือนเดิมนะ และที่สำคัญคือ สภาพขอบโคมนะคะ อยู่เหมือนเดิม ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะพี่ๆไม่มีแตกหักเสียหายให้ดูเลยนะคะ เนี่ยคือเนียนกริบนะคะ เนี่ยให้ดูเลย น้องข้าวหอมกล้าพูดได้เลยนะคะ ว่าไม่มีที่ไหนนะคะที่ จะให้มาดูอย่างเงี้ยนะคะ นอกจากที่ ดี เค เท่านั้นนะคะ เปิดเผยทุกจุดนะคะว่าหลังทำเนี่ยให้ดูจริงๆว่าเสียเงินแล้วนะคะ สภาพขอบโคมอยู่เหมือนเดิม ร้อยเปอร์เซ็นต์ งานเนียนงานคุณภาพนะคะ ให้ดูเลย อ่า อีกหนึ่งข้างพี่ตูน นะคะ ให้ดู โอ้โห เนียนกริบ นี่นะคะ และ daylight ก็กลับมาสวยแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ และสำหรับพี่ๆท่านใดนะคะ ที่มีปัญหาชุดไฟ daylight เหลืองโคมไฟหน้าแตกลายงานะคะ ไฟหน้าไม่สว่างนะคะ เข้ามาได้เลยนะคะ ที่ ดี เค สาขากาญจนาภิเษกซอยเก้านะคะ หรือโทรหาปาเดียเขานะคะ ที่เบอร์ ศูนย์ แปด สี่ สี่ ห้า เจ็ด สี่ ห้า เจ็ด สี่ นะคะ ย้ำนะคะว่าต้องเบอร์ปาเดียเบอร์เดียวเท่านั้นนะคะ น้องข้าวหอมพยายามไลฟ์พยายามพูดเพื่อที่จะสื่อสารให้พี่ๆที่ใช้รถและรักรถทุกท่านนะคะ ก็คือเป็นข้อมูลดีๆสำหรับพี่ๆนะคะที่ให้ไปนะคะว่าก่อนเข้าใช้บริการที่ไหนก็ตาม เช็คข้อมูลให้ดีก่อนเลือกซื้อสินค้านะคะ เพราะว่าถ้าเข้าร้านผิดชีวิตเปลี่ยนทันที ทั้งเสียเงินเสียเวลาไม่เอานะคะพี่ๆหาร้านที่ชำนาญโดยตรงนะคะ เกี่ยวกับเรื่องระบบไฟนะคะ และพี่ๆจะได้งานคุณภาพนะคะ อย่างที่น้องข้าวหอมให้ดูนะคะว่า ไม่มีร้านไหนที่กล้าเปิดเผยเหมือนที่ ดี เค ให้ดูทั้งขอบโคม ก่อนหลังทำนะคะ ให้ดูทุกจุดนะคะ ไม่หวงนะคะ เพราะว่านี่คือเป็นสิทธิ์ของลูกค้านะคะ เพราะว่ารถลูกค้าเองนะคะ ทุกคนก็รักรถนะคะคือเก็บข้อมูลไปนะคะ เช็คให้ดีนะคะ ว่าชำนาญเรื่องระบบไฟอะไรนะคะ หรือยังไงพวกขอบโคมต่างๆที่เข้าไปแต่ละร้าน เชื่อน้องข้าวหอมเถอะนะคะ เช็คให้ดีนะคะ พวกขอบโคมนี่สำคัญ ถ้าเข้าร้านผิด โดนผ่าโคมยับเยิน ทำให้น้ำเข้าลงกล่องเสียหายหนักอีกนะ พี่ๆอย่าไปใช้งานที่ไม่ได้คุณภาพนะคะ หาร้านที่ชำนาญโดยตรงนะคะ เสียเงินแล้วก็ต้องได้งานที่ดี ใช้งานได้จริง ไม่หลอกลวงนะคะ โอเค ก็สำหรับเคสนี้นะคะ สำหรับเจ้า Mercedes-Benz GLC นะคะ พี่ๆที่ใช้รถอยู่ มีปัญหาเข้ามาได้เลยนะ เข้ามาหาน้องข้าวหอมนะคะ อยู่ตลอดนะจ๊ะ พร้อมส่งมอบแล้วพี่ต้น เพราะว่าเป็นไง แพนให้ดูหน้าร้านนิดนึงนะคะ บรรยากาศนะคะ Mercedes-Benz นะคะ จี แอล เอ แล้วก็ Mercedes-Benz ซี แอล เอส นะคะ แล้วก็จะเป็น Toyota Camry แล้วก็มาใหม่นะคะ Porsche นะคะ เหลืองสีสวยจังนะคะ คันนี้ทำอะไรบ้างห้ามพลาดเลย เดี๋ยวน้องหอมพาไปชมไป
Hey, yo, D J! What up? We got ourselves another.
Yeah. Life is like a motherfucking dream. Fill my double cup up with some lean. Yeah, put my dick in your bitch, please. Yeah, rats coming in evergreen. Yeah, hold on, let me pop my shit.